ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลยช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการแปะเลขบัญชี ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย วิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไว อย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องดูดวงกันนะวันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายทำนายทายทักกันแบบ random เสี่ยงทายกันเช่นเคยกับไพ่ทาโร่นะครับนาการทำนายของผมอ้างอิงตามแนวทางตำราไพ่ทาโร่สากลแนวทางสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ทุกอย่างนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทำใจให้สบายๆระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์พระคุณบิดามารดาพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หัวข้อการเสี่ยงทายวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณหนักมากเขาอยากมาเจอคุณมากๆเลยตอนนี้ ใครกำลังคิดถึงคุณหนักมากเขาอยากมาเจอคุณสุดๆโอเคนะครับใบแรกวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห7ถ้วย Seven of Cups คุณเป็นหนุ่มสาวเจ้าเสน่ห์หรือไม่อย่างไรมีเพื่อนเยอะสังคมคุณกว้างมีคนรู้จักเยอะแบบนี้คุณทำงานออกสื่อหรือเปล่าทำงานที่เป็นที่รู้จักมากมายหรือเปล่าหรือแม้แต่การมีเพื่อนฝูงสังคมที่กว้างขวางหรือแม้แต่บางท่านขออนุญาตนะมีคนมาเกี่ยวข้องมากมายมากหน้าหลายตาทำนองว่าเป็นคนที่มีตัวเลือกอะไรประมาณนี้แต่ยังไม่เลือกใครสักทีกรณีคุณคนโสดอาจจะมีคนมาจีบคุณมากมายมากกว่า1 2 3 คนขึ้นไปส่วนคนที่มีคู่แล้วก็ยังคงมีเสน่ห์อยู่ดีแม้จะมีคู่แล้วก็ยังมีคนมาจีบเรื่อยๆอะไรแบบนี้ถูกไม่ถูกประมาณนี้นะครับใบนี้ชัดเจนมากถึงการมีตัวเลือกหรือถ้าไม่ใช่ตัวเลือกก็คือเป็นคนที่เพื่อนฝูงเยอะอะไรแบบนี้มิตรสหายเยอะมีน้องมีพี่เยอะอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับในเบื้องต้นและธาตุน้ำก็เด่นนะครับ เรื่องธาตุเรื่องราศีเราไม่ต้องล็อกสเปคนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุนะแล้วก็ทุกราศีนะครับ ดูได้ทุกธาตุทุกราศีแต่ใบแรกมานี่ธาตุน้ำเด่นมาก่อนเลย แล้วความเจ็ดถ้วยโอ้โหผู้คนแวดล้อมคุณเยอะไปหมดเลยตอนนี้ แล้วใครคิดถึงคุณอยากมาหาคุณมากๆโอ้โห The High Priestess คนเจ้าเสน่ห์อย่างน้อยหนึ่งคนที่คิดถึงคุณมากๆตอนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนที่เคยเจอกันในงานบุญนะงานกุศลงานมงคลใดๆก็แล้วแต่ เป็นไปได้ว่าคุณเคยเจอใครบางคนในงานมงคลนะแล้วก็มีการพูดคุยกันเล็กน้อยแต่ยังไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรกันมากมายเขาหรือเธอถูกใจคุณมากมีความอยากติดต่อคุณกลับมาอีกไม่ว่าจะได้ติดต่อกันแล้วหรือยังก็ตามแต่คนคนนี้คิดถึงคุณมากอยากมาเจอคุณมากๆเลยตอนนี้นะครับโอ้โหน่าสนใจ เดี๋ยวมาขยายดูซิว่าเขาหรือเธอจะเป็นใคร มีแนวโน้มจะเป็นใครอย่างไรนะครับ คุณไปงานมงคลล่าสุด เมื่อไหร่ ลองทบทวนดีๆนะครับ งานมงคล งานแต่งงานอีเวนต์หรืองานใดก็ได้ที่เป็นงานเฉลิมฉลองที่มีความยินดีนะ งานเศร้าโศกไม่นับนะครับ เอางานมงคลที่เป็นความเฉลิมฉลองยินดีไปล่าสุดเมื่อไหร่ มีคนปิ๊งคุณนะ <laughs> 10ถ้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดา จริงๆด้วยใบนี้นะ10ถ้วยไพ่ครอบครัวสุขสันต์ดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ที่เพิ่งทักไปเลยว่า อาจจะมีเรียกว่าคุณเพิ่งไปงานมงคลใดๆมางานที่เกี่ยวกับครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานแต่งงานมั่นอะไรแบบนี้นะครับนะชักนำพาให้คนน่ารักมาเจอคุณ แต่อาจจะยังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันมากมาย หรือเต็มที่ก็อาจจะแลกคอนแทคอะไรกันไว้พูดคุยทักทายตามประสา หรือแม้แต่มีคนแนะนำมาให้รู้จักนะครับ ประมาณนี้นี่คือความหมายที่1ส่วนความหมายที่2คือ คนนี้เขาปิ๊งคุณตั้งแต่แรกพบมีความรู้สึกอยากสานสัมพันธ์ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วย จริงอยู่ที่คนเราบางทีเจอกันใหม่ๆ เจอกันครั้งแรกมันจะมารักมาชอบกันเลย มันจะไวไปหรือไม่อย่างไร ครั้งนี้อาจจะยังไม่ใช่ความรัก แต่เรียกว่าเขาปิ๊งคุณดีกว่า ปิ๊งคุณอยากรู้จักคุณมากขึ้น เป็นไปได้ว่าคนคนนี้นะครับเพื่อนของคุณแนะนำให้คุณรู้จัก หรือมีโอกาสได้เกี่ยวข้องกันด้วยเหตุใดก็แล้วแต่เขารู้สึกว่าคนนี้ละใช่เลย เห็นหน้าคุณแล้วคุ้นเคยจังราวกับว่าเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน หรือราวกับว่าเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนอะไรแบบนี้นะครับ ความคุ้นเคยเกิดขึ้นแล้วระหว่างคุณกับเขานะ และธาตุน้ำก็ยังคงเด่น ถ้าถามว่าจะมีโอกาสพัฒนากับคนนี้ไหม อาจจะยังไกลไปสักหน่อย แต่แนวโน้มของไพ่10ถ้วยบอกเลยว่าถ้าได้เจอกันอีกครั้ง มีโอกาสสานสัมพันธ์ อ้าว โอเคมาดูกันต่อ ใครกำลังคิดถึงคุณมากๆ อยากเจอคุณสุดๆไปเลย โอ้โห The Moon เขาคิดถึงคุณสุดๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน เขามักจะเก็บคุณไปคิด เก็บคุณไปนึกหน้าคุณอยู่ตลอดเวลา เวลาที่ว่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืน เพราะมันว่างไง บางทีบางคนเราเข้านอนแล้วยังนอนไม่หลับ ก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้รวมถึงคิดถึงคุณอะไรแบบนี้ คนคนนี้ <laughs> ค่อนข้างเป็นเอามาก ผมถึงทักตั้งแต่ตอนแรกไงว่าคุณเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ทำงานออกสื่อ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่มีผู้คนห้อมล้อมเยอะแยะหรือเปล่า คนคนนี้สนใจคุณมากมายถึงขั้นเก็บเอาไปคิดเลยนะครับ ไม่ธรรมดา หรือสลับกันตัวคุณเองด้วยที่ก็คิดถึงเขาเช่นกัน เก็บเขาเอามาคิดเอามาฝันเช่นกัน ต่างคนต่างคิดถึงกันใจตรงกันเป็นไปได้ มาดูกันต่อสิครับ หรือว่าจะเกิดเหตุการณ์ใจตรงกันขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขา เราคิดถึงกันอะไรแบบนี้ โอ้โห8เหรียญ Eight of Pentacles โอเค ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสคืบหน้านะ ถ้าเจอกันอีกครั้ง ถ้าได้มีการติดต่อพูดคุยกันอีก ถ้าคุณเคยแลก contact เคยขอเบอร์ขอไลน์ขออะไรกันไว้ก็แล้วแต่ อยากให้สานสัมพันธ์ด้วยการ keep contact ไว้ มันทักไปหาบ้างเป็นระยะระยะตามความเหมาะสม หรือจะรอให้เขาทักมาก็ได้นะครับ บางทีเราก็อาจจะเอ้ย ถ้าเราจะทักไปมันจะน่าเกลียดไหมจะรบกวนเขาไหมคุณรอดูทีท่าให้เขาทักมาก่อนก็ได้นะ เพราะมีแนวโน้มว่าคนคนนี้อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ โอเค เขาอาจจะยังไม่ได้อยากจะจีบคุณขนาดมารุกหนักมาอะไรรุ่มร่ามอะไร แต่ว่าในเบื้องต้น เขาอยากเป็นเพื่อนกับคุณ อยากรู้จักคุณมากกว่านี้ อยากให้ความสัมพันธ์พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรทำนองนี้และธาตุดินก็เด่นเช่นกันนะครับ ประมาณนี้เลย ไม่ธรรมดา คุณมีโอกาสได้เพื่อนใหม่ มีโอกาสได้เพื่อนใหม่เป็นอย่างน้อยนะครับ จุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ดีๆ เริ่มต้นจากคำว่าเพื่อน บางทีจากคนรู้จักกลายมาเป็นเพื่อน แล้วจากเพื่อนจะขยับเป็นคนรักหรือไม่ก็ค่อยว่ากันอีกที เอ้ยไม่ธรรมดา เอ้ยโอ้โหราชาเหรียญ King of Pentacles ใบนี้ผมเล็งเห็นความหมาย2อย่างละ อย่างแรกเลยนะ คนที่ชอบคุณ คนที่ปิ๊งคุณ คนที่คิดถึงคุณตอนนี้ เป็นคนดีมีฐานะมากๆ เรียกว่า perfect profile ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ใบนี้ราชาเหรียญเป็นตัวแทนของอภิมหาเศรษฐี ไม่จำเป็นว่าเขาหรือเธอจะต้องเป็นอภิมหาเศรษฐี แต่หมายความว่าคนนี้เป็นคนที่มีความสุขความเจริญดี มีความสมบูรณ์แบบมีความบริบูรณ์ในตัวเอง เป็นคนที่รักตัวเอง เรียกว่าไม่ด้อยค่าตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นกัน และมีโอกาสจะนำโชคมาให้คุณธาตุดินก็เด่น หรืออีกความหมายหนึ่งนะ คนคนนี้ผู้ใหญ่แนะนำให้คุณรู้จักก็เป็นไปได้ มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะแนะนำให้คุณรู้จักจากกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบุญงานมงคล ลองทบทวนดูนะครับ คุณไปคุยกับใครไว้ถูกตาต้องใจกันเป็นพิเศษ ถ้าคุณชอบเขาเขาชอบคุณเช่นกันแน่นอน โอ้โห ไม่ธรรมดา มาดูกันต่อเลยนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ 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 สองไม้เท้า Two of Wands มีโอกาสเป็นคนทางไกลจริงๆนะครับ เรียกว่าจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ มีเหตุที่เมื่อเสร็จธุระแล้วจากการที่เจอกันครั้งที่แล้ว มีการแยกย้ายห่างกัน และมีแนวโน้มที่จะไม่ได้เจอกันง่ายๆ เขาหรือเธอจึงคิดถึงคุณมาก อยากเจอคุณอีก อยากมาเจอคุณสุดๆไปเลย โอ้โห และธาตุไฟก็เด่น อย่างที่กล่าวไปแล้วนะ ที่ผมย้ำเสมอว่าเรื่องธาตุเรื่องราศีนี่บางทีเราเปิดไพ่หลายใบ มันอาจจะมีธาตุแต่ละธาตุออกมาครบเลยก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องธาตุเรื่องราศี ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ กับการเสี่ยงทายแบบนี้ โอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็ โอ้โห7เหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มดี ถ้าคุณกับเขาได้เจอกันได้ติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอนะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์แน่นอน อย่างน้อยที่สุดจากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อน ส่วนจากเพื่อนกลายเป็นคนรู้ใจได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันมาขยายเพิ่มเติมกันนะครับ โอเค น่าสนใจมากพลังงานวันนี้ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไพ่ยังดีล้วนเลยวันนี้ โอ้โหเด็กถือไม้เท้า เจอคนอ่อนวัยเจอคนอายุน้อยหรือเปล่า คนที่ถูกตาต้องใจกับคุณเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือเปล่า หรือในทางกลับกันคุณจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้ หรือแม้แต่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่มีความสนุกสนานในใจเหมือนเด็กๆ เป็นคนร่าเริงแจ่มใสแบบนี้นะครับ และบางทีหรืออีกกรณีหนึ่งคือเขาหรือเธออาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่น้อยกว่าคุณ กรณีที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานน้อยกว่าคุณไม่ต้องไปแคร์เรื่องหน้าที่การงานนะ คนเราทุกคนสามารถคบหากันได้ อย่างน้อยเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันแบบนี้ประมาณนี้ หน้าที่การงานจะมากกว่าน้อยกว่าคุณไม่ต้องไปใส่ใจ ตราบใดถ้านิสัยดีจิตใจตรงกันคบกันได้นะ โอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็The Star เฮ้ยที่ผมทักไว้ตอนแรกไง ว่าคุณทำงานออกสื่อหรือเปล่า เป็นบุคคลที่มีความเด่นในวงการของตนเองหรือไม่อย่างไร หรือเขาคนนั้นเธอคนนั้นก็เช่นกันที่มีความโดดเด่น เรียกว่าถ้าไปงานมงคลดังกล่าว หรือไปอีเวนต์ใดๆก็แล้ว แต่คนคนนี้เดินมาออร่าประกายจับ เดินมาแต่ไกลจะเห็นเด่นมาก่อนเลยแบบนี้ไม่ธรรมดาดีไม่ดีเป็นบุคคลมีชื่อเสียงด้วยนะบุคคลมีชื่อเสียงไม่ได้หมายความเฉพาะถึงดาราศิลปินนักร้อง แต่เป็นใครก็ได้ที่มีความโดดเด่นในแวดวงของเขาเองประมาณนี้นะ และอีกความหมายหนึ่งของเดอะสตาร์นอกจากความเด่นดังเปล่งประกายอะไรแบบนี้ยังหมายถึง ความสัมพันธ์ถ้าคุณเคยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เคยผิดหวังสิ่งใดมาความรู้สึกของคุณจะได้รับการเยียวยาจากการมีมิตรใหม่ ถ้าคุณเคยผิดหวังเสียใจมามิตรใหม่คนนี้จะเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณก็ได้เช่นกันกับความเป็นเดอะสตาร์นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาวันนี้ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใครคิดถึงคุณมากอยากเจอคุณมาก The Empress โอ้โหกราบงามๆกับไพ่รู้ใจเรา The Empress ออกมาไพ่จักรพรรดินีไม่ธรรมดาไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่ใบนี้บ่งบอกชัดเจนว่า คนที่ดวงสมพงษ์กันกำลังมาเจอกัน แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะเรียกว่าเจอตัวท็อปของวงการนั้นๆ ถ้าคุณผู้หญิงหยิบเสี่ยงทายได้ใบนี้นะ ชีวิตคุณจะถูกยกระดับดีขึ้น ได้รับความนิยมชมชอบยกย่องนับถือมากขึ้น มีความร่ำรวยมากขึ้น ส่วนคุณผู้ชายถ้าได้ใบนี้มีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์อย่างแน่นอนชัดๆกับ Empress นะครับนะ ดวงนารีอุปถัมภ์ติดต่อเกี่ยวข้องประสานงานกับสุภาพสตรีแล้วมีความโชคดีอย่างแน่นอน โอ้โห และที่สำคัญความหมายเพิ่มเติมคือ ความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มพัฒนาได้ถ้าคุณต้องการ มาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ห้าไม้เท้า Five of Wands ออกมาจนได้ใบนี้ว่าแล้วว่าจะต้องมีทำนองนี้ออกมา ทั้งคุณและเขาต่างเป็นที่ต้องการของสังคม คุณเองก็ฮอตเขาเองก็ฮอตในแวดวงของตัวเอง แต่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องหวั่นไหวตราบใดที่ใจคนเราจะคิดถึงกัน ถ้าคนเรามีใจให้กัน คนแวดล้อมไม่มีผลนะครับ ประมาณนี้ แต่ก็ให้ระวังสักนิดนึงว่าคุณอาจจะตกเป็นเป้าสายตาได้ถ้าเกี่ยวข้องกันนะ เรียกว่าคู่ของคุณจะเป็นคู่ที่น่ารักถ้าคบกันนะ ถ้าคบหากันจะเป็นคู่ที่น่ารักใครๆก็จับตามองแบบนี้แล้วก็ โอ้โห The Chariot เฮ้ยมีลุ้น เขาอยากมาหาคุณและมีแนวโน้มจะมาหา ถ้าเขารู้จักบ้านคุณรู้จักที่ทำงานคุณ หรือมีเพื่อนร่วมกัน มีคนรู้จักร่วมกันที่จะเรียกว่าให้ข้อมูลได้ว่าคุณพักอาศัยอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหน คนคนนี้มีโอกาสเดินทางมาเซอร์ไพรส์คุณหรือมาหา อาจจะไม่ถึงขั้นมาหาแบบจู่โจม แต่อาจจะเรียบเรียบเคียงเคียงขอให้เพื่อนพามา หรือให้คนรู้จักนัดแนะคุณไปกินข้าวกันไหมนัดนอกรอบกันพบปะสังสรรค์กันอีกสักครั้ง หรือแม้แต่มีโอกาสที่จะมีงานมงคลใด ๆ ในครั้งถัดไป ที่คุณกับเขาจะได้เจอกันอีกแบบไม่บังเอิญ และคนที่ทำงานอาชีพเกี่ยวกับการเดินทางก็เด่นนะครับ ใบนี้ราศีกรกฎก็เด่นโอเค มาดูกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ คนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้อยากเจอคุณมากๆ ชัดเจนแล้วว่าเป็นบุคคลลักษณะดังกล่าว แล้วเขาหรือเธอจะทำอย่างไรต่อไป จะมีการ take action ใด ๆ หรือไม่ โอ้โหหกเหรียญ Six of Pentacles ฟันธงให้เลย เกิน 90%ที่คุณกับเขามีโอกาสเจอกันอีกครั้งในงานบุญอีกแล้ว งานบุญงานกุศลการทำบุญใด ๆ ก็แล้วแต่หรือแม้แต่มีการถูกทาบทามจากคนสนิทมิตรสหาย เรียกว่าคนสนิทมิตรสหายประสานใจให้จัดทริปทำบุญอะไรแบบนี้ คุณมีโอกาสได้ไปทริปทำบุญกับเขานะครับ หรือมีโอกาสเกี่ยวข้องกันในเรื่องดีๆ อะไรก็แล้วแต่โอ้โห ไม่ธรรมดา พลังงานเข้มข้นเรื่อยๆ ขออีกสัก 2 ใบดูซิว่าเขาหรือเธอจะ take action ใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ โอ้ น่ายินดี น่ายินดี มิตรใหม่มาแล้ว <laughs> สี่ไม้เท้า โอ้ย เกินเบอร์ไปมาก เอ้ยสี่ไม้เท้า Four of Wands นี่มันไพ่แต่งงานนะครับ ความหมายที่หนึ่งนะ ที่ผมนึกออกตอนนี้นะ คุณจะได้ไปงานแต่งงานใดๆอีกเร็วๆนี้จะมีงานมงคลเกิดขึ้นอีกนะและคุณมีโอกาสจะได้เจอเขาอีกเพราะคุณกับเขาต่างอยู่ในแวดวงที่ใกล้เคียงกันมีเพื่อนร่วมกันอะไรแบบนี้เป็นไปได้ว่าที่จะได้ถูกรับเชิญไปในงานเดียวกันอีกในครั้งหน้านี่ความหมายแรกความหมายที่สองเขาชอบคุณมากคิดถึงคุณมากอยากมีความยินดีร่วมกับคุณอยากเฉลิมฉลองร่วมกับคุณและอีกความหมายหนึ่งที่ค่อนข้างลึกไปอีกขั้นคือเขาหรือเธอ คิดกับคุณไปไกลแล้วแม้จะยังไม่รู้จักกันดีมากพอแต่วาดฝันไว้แล้วว่าถ้ามีโอกาสได้คบหากับคุณไปไกลถึงขั้นเป็นแฟนเป็นคู่รักกันเขาอยากแต่งงานกับคุณคุณคือคนในสเปคของเขาอ้าวทำนายให้แบบนี้ตามหน้าไพ่ตามตำราสากลว่าไว้แม้จะยังไม่รู้จักกันดีพอแต่ในความคิดนะในความคิดคุณเป็นสเปคของเขาโอ้โหไม่ธรรมดาขยายอีกสักใบนะขอขยายอีกสักใบเฮ้ยมาลุ้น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  จะมีข่าวดีใดๆเกิดขึ้นหรือไม่ โอ้โห สาธุ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากลออกมาแล้วใบขยายไม่ทำให้เราผิดหวังเห็นเลยนะ The Sun ออกมาทำนายตรงๆตามหน้าไพ่เลยนะ The Sun ตามตำราสากลว่าไว้ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ทาโร่สากล The Sun ปรากฏเมื่อไหร่สมหวังทุกเรื่องอ้าวเพราะฉะนั้นกับวันนี้บริบทนี้เรื่องความสัมพันธ์นะคุณเรียกว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนนี้มีโอกาสสานต่อมีโอกาสเจอกันอีกเจอกันเรื่อยๆมีโอกาสติดต่อทักทายพูดคุยมีโอกาสสนิทสนมกันมีโอกาสเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรกันและมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กัน ทำเป็นเล่นไปทั้ง The Sun ทั้งสี่ไม้เท้า คบกันไปคบกันมามีโอกาสพัฒนาถึงขั้นได้เป็นคู่รักถ้าคุณคนโสดคุณมีลุ้นได้แฟนนะได้แฟนคนใหม่แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้วก็แปลว่าคุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีประมาณนี้หรือตีความในด้านอื่นๆการงานการเงินนะถ้าคุณไม่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์แปลว่านอกจากคุณจะได้มิตรดีแล้วการงานการเงินชีวิตของคุณโดยในภาพรวมนะจะมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย The Sun และสี่ไม้เท้าการันตีนะครับโอเคครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ